มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย ความรักผูกพัน ความหมาย ยาวนานจนถึงวันนี้
ซึ่งตลอด 57 ปีที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่สมัยคุณปู่ของผมนะครับจนถึงคุณพ่อนะครับ คุณธรรมนูญนะครับ แล้วก็จนถึงตัวผมเองเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ผู้บริหารยุคก่อนๆนะครับ ก็ได้นะครับถ่ายทอดสิ่งต่างๆนะครับเรื่อยมาจนถึงยุคปัจจุบันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประสบการณ์ต่างๆ ในการทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อคิดดีๆต่างๆนะครับ แต่สิ่งที่พวกท่านนะครับ ไม่เคยลืมที่จะถ่ายทอดและจะย้ำกับผมตลอดนะครับ และย้ำกับทีมงานตลอดก็คือ การที่เรานะครับจะต้องตอบแทนสังคม การที่เราจะต้องตอบแทนลูกค้านะครับ ซึ่งเป็นผู้มีอุปการะคุณของเรานะครับ จึงเป็นที่มานะครับของกิจกรรมในวันนี้นะครับ ที่เรานะครับได้จัดขึ้นนะครับ เพื่ออยากจะตอบแทนทุกๆท่านนะครับในที่นี้นะครับ ซึ่งถือได้ว่าทุกๆท่านในที่นี้นะครับ เป็นคนสำคัญของเรานะครับ